วันนี้เรามาทำผัดดอกหอมกันนะครับ นี่มีดอกหอม แล้วก็ หมูชิ้น กระเทียมสับ พริกซอยครับ แค่นี้แหละปรุงรสด้วย น้ำตาลผงชูรส น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวครับเปิดแก๊สก่อนเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมมาสับลงนะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมแล้วนะ แล้วค่อยใส่หมูลงไปนะ กระเทียมเหลืองก็ใส่หมูไปเลย หมูสุกก็ใส่พริกแดงไป เพิ่มสีสันหน่อย แล้วก็ปรุงรสนะครับ น้ำตาล ผงชูรส รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ ใส่ดอกหอมก็ผัดเลย ผัดจนกว่าดอกหอมจะสุกนะครับ น้ำน้อยก็ใส่น้ำไปนิดนึง ผัดให้หมู ผัดให้ดอกหอมสุกนะครับ สุกแล้วก็ สุกแล้ว ปิดแก๊ส ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ง่ายๆ เมนูนี้ ใครชอบตับใส่ตับก็ได้นะครับ ตับหมูตับไก่นะ อร่อยเหมือนกัน เสร็จแล้ว ผัดดอกหอม